ครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตัวละครเดิมๆออกมาอีกแล้ว ในเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ตอนแรกที่รัฐบาลแจกเงินไปคนละหมื่น แจกเงินไป เรียบร้อยแล้ว กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็บอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไหนบอกว่าจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตไงมาแจกเงินสดได้ยังไงวะผิดผิดคำพูดแน่เอาอย่างนั้นแหละ แต่ตอนที่เขาจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตก็บอกว่าเงินสดเงินสดเงินสด พอเขาแจกเงินสด ก็บอกว่าผิดคำพูดตกลง รัฐบาลชุดนี้จะทำส้นตีนส้นมืออะไรก็ผิดหมดแล้วครับในสายตาของกลุ่มคนพวกนี้ พวกเขาก็จะแซะไปทุกเรื่องที่เกิดขึ้น นะ เขาบอกว่าเฟสหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วคราวนี้ก็มาเป็นที่เฟสสอง คนหนึ่ง ที่จงเกียรติจงชังตระกูลชินวัตรซึ่งจงเกียรติจงชังนายกอิง ก็ออกมาบอกว่า ไอ้เฟสสองเฟสสามอ่ะ มันจะมีเหรอ น่ะ จะมีเหรอ เดี๋ยวย้อนกลับไปเฟสหนึ่งก่อนคุณสุทธิชัยหยุ่นบอกว่าไอ้แจกเงินหมื่นเนี่ยมันก็ดีนะ มันก็ให้คนไปจับจ่ายใช้สอย แต่ถ้าคนเอาเงินหมื่นเนี่ยไปใช้หนี้ เอาเงินหมื่นเนี่ยไปซื้อหวย เอาเงินหมื่นเนี่ยไปซื้อเหล้ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร คือคำพูดอย่างนี้เป็นความการด้อยค่าคนจนนะคุณสุทธิชัยหยุ่นคนจน เขาจนนะ แต่เขาไม่ได้โง่นะ บางคนเขาฉลาดนะ แต่เขาจน ที่เขาจนเขาอาจจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เขาอาจจะโกงไม่เป็น เขาอาจจะไปล็อบบี้ไปทำ connection ไม่เป็น แต่เขาไม่ใช่คนโง่นะเงินหมื่นเขารู้เขาจะไปทำอะไร เขาไปใช้หนี้ มันก็เรื่องของเขาเปล่าวะ เขาจะไปซื้อหวยมันก็เรื่องของเขาหรือเปล่าวะเขาจะไปซื้อเหล้าแดกมันก็เรื่องของเขาหรือเปล่าวะ คือทั้งหมดเลยเหรอวะ ที่รัฐบาลแจกเงินไปเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น ไม่ใช่เด็ เออหนึ่งแสนสี่หมื่นล้านเนี่ย ตกลงทั้งหมดนี่ ไปใช้หนี้ไปซื้อหวยไปแดกเหล้าเหรอ สุทธิชัยหยุ่นคุณมีตัวเลขมา ว่ามันเป็นไงอย่าว่าสักแต่จะพูด นะครับ คนจนเขาไม่อาจจะไม่ได้รวยเหมือนคุณ ไม่ใช่ไม่รวยหรอกคนจนไม่ใช่อาจหรอกไม่รวยเหมือนคุณแต่เขาไม่ได้โง่นะครับผม เขาไม่ได้โง่กว่าคุณนะ คนจนเขารู้ว่าตอนนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นแซะรัฐบาล อ่า คือก็ไม่รู้จะด่าอะไรด่าไม่ได้ ตอนแรก พอมันแจกได้คราวนี้ก็มาแซะเรื่องนี้อ่า แล้วคราวนี้มาถึงเฟสสองเฟสสามก็มาบอกว่าจะมีหรือไม่ คนเขาก็รอเงินอยู่เขาก็ใจต้มต้มต่องต่องว่าจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็มาตอกย้ำว่าจะมีหรือไม่ นะ แล้วก็ไประลึกชาติได้เมื่อชาติที่แล้วอ่ะคุณทักษิณมาเข้าฝัน คุณทักษิณเคยออกมาพูดว่า รัฐบาลไหนที่แจกเงินเป็นรัฐบาลปัญญาอ่อนเมื่อชาติที่แล้วนะครับ คือใครก็ตามถ้าเกิดพูดอะไรไปแล้วต้องทำตามคำพูดทุกคำพูดเลยเว้ยเวลามันเปลี่ยนเว้ย วิธีการมันก็เปลี่ยนเว้ยแล้วทำไมอ่ะ แล้วพอคุณทักษิณบอกว่ารัฐบาลที่แจกเงินเป็นรัฐบาลปัญญาอ่อนแล้วนายกอิงไม่สามารถแจกเงินได้หรือวะ ใครปัญญาอ่อนกันแน่วะ ก็ไปขุดชาติที่แล้วอ่ะ ว่าคุณทักษิณเคยพูดอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เขาแจกเงินไปแล้วโอเคทักษิณผิด ที่มาด่าลูกสาวอันนั้นเป็นเรื่องของครอบครัวเขาหรือเปล่าวะเรื่องพ่อลูกหรือเปล่าวะ อ้าว แล้วก็บอกว่าตอนนี้มันเหลืออีกยี่สิบ หกล้านคนไอ้เฟสสองเฟสสามเนี่ยจะได้ไหม เพราะมันต้องใช้เงิน อีกสองแสน หกหมื่นล้าน แต่ตอนนี้รัฐบาลมีเงิน ไม่พอยังขาดอีกแปดหมื่น ล้านแล้วจะเอาเงินจากไหนมาเอาเงินตรงไหนมามีอะไรแน่นอนไหม อืมแล้วคุณสุทธิชัยหยุ่นก็ไปอ้างว่าคนแจกเงินเขาก็มีประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนู้นประเทศนั้นแจกเงินเขามีเขาก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เออก็เรื่องของเขาหรือเปล่าวะ ทำไมเราต้องไปทำตามเขาด้วยเหรอวะ นะประเทศไทยแม่งไม่ใช่ขี้ไก่นะเว้ย ประเทศไทยกระจอกตรงไหนคุณสุทธิชัยหยุ่น กระจอกตรงไหนวะ ฮะ ไปดูเนี่ยแม่งเจริญขนาดไหนอยู่กรุงเทพดูดิกรุงเทพแม่งเจริญไหม กรุงเทพเจริญแพ้ไอ้เมืองหลวงของเมืองนอกไหม ไม่แพ้นะเว้ยมีทุกอย่างนะเว้ย เพราะฉะนั้นอย่าด้อยค่า อย่าด้อยค่าคนไทยแล้วก็อย่าด้อยค่า อย่าด้อยค่าคนไทยแล้วก็อย่าด้อยค่า รัฐบาล เพราะว่าจะเป็นอย่างนั้นก็คงจะไม่มีอะไรถูกใจคุณสุทธิชัยอยู่หรอกให้รัฐบาลชุดไหนมาก็ไม่ถูกใจหรอกรัฐบาลต่อไปอาจจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูล เดี๋ยวก็ ไปขุดชาติที่แล้วว่าคุณเนวินชิดชอบพูดอย่างไรบ้าง หรือจะเป็นรัฐบาลลุงป้อม ถึงจะพอใจคุณสุทธิชัยหยุ่น หรือจะเป็นรัฐบาล พรรคส้ม ให้ณัฐพงษ์เป็นนายกรัฐมนตรีคงจะถูกใจ คุณสุทธิชัยหยุ่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับ คุณสุทธิชัยหยุ่นก็มีหน้าที่ที่จะมาพูดแซะรัฐบาลทุกวัน ผมก็มีหน้าที่ที่จะพูดแซะคุณสุทธิชัยหยุ่นทุกวัน คุณสุทธิชัยหยุ่นอาจจะบอกว่าเขาไม่เคยพูดอะไรถึงผมเลยผมทำไมผมพูดถึงเขา ผมก็จะบอกว่านายกอิงก็ไม่เคยพูดอะไรถึงคุณสุทธิชัยหยุ่นเลยทำไมคุณสุทธิชัยหยุ่นพูดถึงเขา อ้าวมันก็เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าวะ ใช่ไหม คืออย่างนี้นะครับเฟสสองเฟสสามจะได้ไม่ได้รัฐบาลแม่งประกาศแล้วไง ไอ้เฟสหนึ่งเนี่ยคนก็ปรามาสว่าจะไม่ได้ไม่มีทางได้ไม่มีทางไม่มีเงินไม่ก็พูดไปเยอะแล้วแม่งก็ทำได้เสือกทำได้ไอ้รัฐบาลชุดเนี้ย แม่งกวนตีนแม่งเสือกทำได้
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสนคือจะทำในสิ่งที่กูรัก กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กูสน
เฟสสองเฟสสามก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ แต่ผมถือว่ามุมมองที่ดีนะที่คนที่มาต่อต้านคนที่มาด้อยค่ารัฐบาล เพราะรัฐบาลมันต้องทำให้ได้อยู่แล้ว มันประกาศไปแล้วในเมื่อเฟสหนึ่งทำได้เฟสสองเฟสสามก็ทำทำได้ มันต้องหาวิธีการมาจนได้แหละครับ คือมันไม่ใช่ขี้ไก่หรอกถ้ามันเป็นขี้ไก่เป็นรัฐบาลขี้ไก่เฟสหนึ่งแม่งทำไม่ได้หรอก มันก็ทำได้ก็ปรับกันไปมีพรรคการเมืองพรรคเดียวในประเทศไทยเนี่ย ที่นโยบายอะไรแล้วทำได้ พรรคอื่นไม่มี จะบอกให้ จะไปโทษพรรคประชาชนไม่ได้เพราะพรรคประชาชนก็ไม่ได้ ไม่เคยเป็นรัฐบาล เอ้ยก็มีเว้ยมีพรรคภูมิใจไทยเว้ยก็ประกาศอะไรแล้วก็ทำได้อ่ะก็มีสองพรรคนี่แหละ นะ ตั้งแต่โครงการสามสิบ บาทรักษาทุกโรคใครก็ปาหน้าตาหน้าว่าแม่งทำไม่ได้แม่งทำไม่ได้หมอเหมอแม่งผอโรงพยาบาลแม่งลาออกหมดเลย แล้วปรากฏว่าไงแม่งทำได้ ไอ้หมอลาออกไปก็เสียดาย คนใหม่ก็ขึ้นมา เขาก็ทำของเขาได้ แล้วเป็นประโยชน์ ของคนจนจริงๆไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งล้านไอ้เหี้ยหมู่บ้านแม่งมีไม่รู้เท่าไหร่ในประเทศไทยมึงจะทำได้ยังไงวะมึงโม้ เขาก็ทำได้ อืม เขาเงินไปหมดกับคนรวยเยอะแยะมากมายไปสนับสนุนธุรกิจมากมายเขาจะมาเอาเงินมาหมดกับคนจนบ้างไม่ได้หรือไงวะเขาก็ทำได้ และโครงการหลายต่อหลายโครงการเขาก็ทำได้นะเว้ย แล้วครั้งนี้ทำไมทำไม่ได้วะแม่งจิบจิบจะบอกให้ นะ รอเขาทำไม่ได้ก่อนค่อยมาว่ากัน รอเขาทำไม่ได้ก่อนไว้มาด่ากัน เศรษฐกิจแม่งดีแน่หรอกถ้ามันมีเงินเงินทุนหมุนเวียนอ่ะมันจะในระบบจะดิจิตอลหรือจะเงินสดมันดีแน่มันเป็น เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีความรู้หรอกโง่ๆอย่างผมแม่งก็รู้อ่ะมีเงินมาก็จะหมุนเวียนไปหมุนเวียนมาหมุนเวียนไปหมุนมามันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไง แต่มันก็เพียงแค่กระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างนั้นก็ต้องทำอะไรต่อไปด้วยรัฐบาลแม่งรู้อยู่แล้ว การส่งออกอ่ะต้องส่งออกให้ได้เยอะที่สุดทำไมต้องส่งออกได้เยอะที่สุด ก็เงินมันจะได้เข้าประเทศเยอะที่สุดไง ผลผลิตทางเกษตรเราเป็นระดับต้นๆของโลกเราก็จะทำให้แปรรูปและส่งไปได้อันนี้ก็อยู่ที่ภาคอุตสาหกรรม ใช่ไหม แล้วเราการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมากเยอะๆมากมาก ทางด้านดูแลท่องเที่ยวเขาก็ทำกันอยู่ จะมีแคมเปญมีการรณรงค์มีการทำ พี อาร์ ต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศที่น่าเที่ยว ของดีราคาถูกมีทรัพยากรเยอะแยะมีทะเลที่สวยงามแม่งไม่แพ้ที่ใดในโลก ถูก มีสิ่งที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย นะครับมันก็อยู่ที่กึ่นของรัฐบาลชุดนี้ ว่า จะทำยังไง เราอยู่กับรัฐบาลชุดที่แล้วสองสมัยสมัยลุงตู่ แต่แก่รัฐบาลคอสอชมาถึงรัฐบาล ประชาธิปไตยและรัฐมนตรีที่อยู่กับลุงตู่ ก็กลับมาอยู่นะนี้เขาก็มีประสบการณ์เยอะขึ้นประสบการณ์มากขึ้น แล้วมาอยู่ที่หัวถ้าหัวแม่งมีนโยบายที่เจ๋งๆดีๆเขาก็พร้อมที่จะทำการที่เป็นรัฐมนตรีแม้จะอยู่ต่างพรรคเขาก็คิดถึงชาติแผ่นดินนะเขาไม่มีการขัดข้งขัดขากันหรอกครับ ไอ้พรรคการเมืองที่แม่งขัดข้งขัดขากันนะมันไม่เห็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวของมันประเทศชาติจะชิบหายไว้ป่วงไงไม่เป็นไรเพราะพวกมันแม่งรวยกันทุกตัวอยู่แล้ว แต่การที่รวยกันทุกตัวอยู่แล้ว ก็ทำไมไม่ทำให้ประเทศชาติแม่งดีขึ้นเหรอวะ ฮะคิดถึงลูกหลานในอนาคตสิวะ มึงเป็นนักการเมืองอะ รวยขนาดไหนก็แดกข้าวมื้อเดียวก็อิ่ม ไม่ใช่มื้อเดียวจานเดียวก็อิ่มอย่างเก่งก็สองจาน เข้าใจป่ะหันมาเสียสละทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินบ้าง แล้วตอนนี้เขาก็กำลังทำกันอยู่ไปดูรัฐมนตรีแต่ละคน นะ อ่ะ ก็กลับมาถึงคุณสุทธิชัยอยู่แล้วก็พรรคพวก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำให้รัฐบาล มีพลังในการทำงานเพื่อจะ ได้ ฉีกหน้าหักหน้าไอ้พวกที่บอกว่าเฟสสองเฟสสามไม่มีทาง ได้ ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่ผมนี่ครับจะมาด่ารัฐบาลคนแรกๆเลย ทีเดียวครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ผมทำกองทุนอิสรพลนะสนุกมากช่วงนี้นะครับ ได้เห็นสายตาคน ได้เห็นสายตาหมาแล้วก็มีความสุข แต่มันไม่มีความสุขตอนที่มันไม่มีเงินนะครับ เงินก็ร่อยหรอร่อยหรอก็ต้องระดมเงินเพิ่ม ผมก็สร้าง องค์พญาครุฑมาให้บูชาครับ สองร้อยเก้าสิบบาท บูชานะครับเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใกล้จะสามแสนผู้ติดตามละเดี๋ยวสิ้นปีนี้จะฉลองใหญ่ แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นมีกระถางครับ อันนี้เป็นกระถางแคนตัสนะ เป็นกระถางซึ่งสวยมากเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand อันนี้พิเศษครับปัก ชื่อกิจโพสนะครับ จะไปใส่ต้นไม้ใส่แคนตัสใส่ ต้นไม้เล็กๆหรือ ถ้าขี้เกียจเลี้ยงไม่ชอบต้นไม้ก็นำ ไปใส่ปากกาคัตเตอร์อะไรวางไว้โต๊ะทำงานก็ได้ครับสวยมากเป็นงานที่ น่าจะเก็บไว้ครับใบละสองร้อยเก้าสิบบาทใช้เวลาทำสามชั่วโมง ช่วยซื้อกันด้วยนะครับพูดจนปากจะฉีกแล้วก็ไม่มีใครซื้อสักคนเลยก็ไม่เป็นไรก็จะพูดแม่งทุกวันนี่นะครับ ผมผมฝันว่าวันหนึ่ง กระถาง ใบนี้จะโกอินเตอร์จะไปเฉิดฉายอยู่ที่เมืองนอก รอคนนำไปขายให้นะครับผมวันนี้ก็ ก็หวังอย่างนั้นแหละครับ กิ๊กกันเข้ามาครับทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์กิจชีวิตกับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ สุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครการที่เราจะติใคร ขอให้เรามีสามัญสำนึกในจิตใจว่าติเพื่อก่อครับไม่ใช่ติเพื่อทำลาย ถ้าเรามีอคติส่วนตัวเราก็จะติเพื่อทำลายแต่ถ้าเราไม่มีอคติส่วนตัวเราก็จะติเพื่อก่อ นะครับผมนั่นเรื่องราวที่ควรจะทำ วันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขนะและขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ